สวัสดีค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการบวกโดยใช้วิธีนับต่อ ในครั้งนี้คุณครูจะมาสอนการบวกโดยใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมค่ะ ผลรวมของส่วนย่อยจะมีค่าเท่ากับส่วนรวม ดังนั้นเราจะนำมาใช้ในวิธีการบวกในครั้งนี้ค่ะ อันดับแรกนักเรียนสังเกตนะคะว่าคุณครูจะแทนส่วนย่อยด้วยสีเหลือง วงกลมสีเหลือง2วง และคุณครูจะแทนส่วนรวมด้วยวงกลมสีเขียว1วง ซึ่งในครั้งนี้นะคะ คุณครูจะมาใช้การเปรียบเทียบผลไม้เพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าใจเรื่องของส่วนย่อยและส่วนรวมมากขึ้นค่ะ เรามาหาผลบวกของ3บวก1กันนะคะ มีแอปเปิล3ผล รวมกับส้ม1ผล ดังนั้นเราจะมีแอปเปิลและส้มรวมกัน4ผล เขียนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้ดังภาพค่ะ มีแอปเปิลเขียว3ผล รวมกับแอปเปิลแดง5ผล จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ว่า 3 บวก 5 เท่ากับ 8 และเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้ดังภาพค่ะ มีดอกไม้1ดอก รวมกับดอกไม้6ดอก เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ว่า 1 บวก 6 เท่ากับ 7 เขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้ดังภาพค่ะ มีตัวต่อสีเขียวจำนวน 6 ชิ้น รวมกับตัวต่อสีฟ้าจำนวน 3 ชิ้น สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ว่า 6 บวก 3 เท่ากับ 9 และเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้ดังภาพค่ะ มีตัวต่อสีเขียวจำนวน 5 ชิ้น รวมกับตัวต่อสีฟ้าจำนวน 1 ชิ้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ว่า 5 บวก 1 เท่ากับ 6 เขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้ดังภาพค่ะ มีตัวต่อสีเขียวจำนวน 4 ชิ้น รวมกับตัวต่อสีฟ้าจำนวน 1 ชิ้น สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ว่า 4 บวก 1 เท่ากับ 5 เขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้ดังภาพค่ะ อย่างที่คุณครูได้บอกไปนะคะว่าผลรวมของส่วนย่อยจะมีค่าเท่ากับส่วนรวม นั่นหมายความว่าวงกลมสีเหลือง2วงรวมกันแล้วจะต้องมีค่าเท่ากับวงกลมสีเขียว1วง ทีนี้ในข้อนี้ค่ะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ แผนภาพส่วนย่อยส่วนรวมที่มีค่าเท่ากัน แต่ก่อนที่เราจะโยงเส้นจับคู่ได้ เราจะต้องหาจำนวนที่หายไปก่อนนะคะ ดูข้อ 1 ค่ะ ส่วนย่อยคือเลข 8 และเลข 1 8 บวก 1 เท่ากับ 9 ข้อ 2 เขากำหนดส่วนรวมมาให้ และกำหนดส่วนย่อยมาให้เรา1จำนวน นั่นก็คือเลข 1 1 บวกอะไรได้ 6 คะ 1 บวก 5 เท่ากับ 6 ดังนั้นในข้อที่ 2 วงกลมสีเหลืองจึงต้องเติมเลข 5 ค่ะ ข้อที่ 3 กำหนดส่วนย่อยมาให้1จำนวนคือเลข 4 เลข 4 บวกกับจำนวนใดจึงได้เป็นเลข 8 คะ 4 บวก 4 เท่ากับ 8 เก่งมากค่ะ ในข้อที่ 4 ข้อนี้ยากนิดนึงนะคะ เพราะกำหนดมาให้เราเพียงแค่ตัวเดียว ดังนั้นเราจะต้องไปหาความสัมพันธ์ในข้อที่ 6 7 8 และ 9 ว่าข้อใดที่ยังไม่มีคู่ ถึงจะสามารถมากำหนดให้ตรงกับข้อที่ 4 ได้ค่ะ ดังนั้นข้อที่ 4 คุณครูจะเว้นไว้ก่อนนะคะ เราไปดูข้อที่ 5 ค่ะ กำหนดมาให้เราก็คือส่วนย่อยเลข 4 เลข 4 บวกกับเลขอะไรถึงจะได้เลข 5 คะ 4 บวก 1 เท่ากับ 5 ดังนั้นเราจึงต้องเติมเลข 1 ลงไปในช่องที่ว่างค่ะ ต่อไปไปดูข้อที่ 6 ค่ะ กำหนดส่วนรวมมาให้คือเลข 8 ส่วนย่อยคือเลข 1 เลข 1 รวมกับจำนวนใดจึงได้มีค่าเท่ากับ 8 คะ 1 รวมกับ 7 มีค่าเท่ากับ 8 ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ กำหนดส่วนย่อยมาให้คือเลข 3 และเลข 2 ข้อนี้ไม่ยากเลยค่ะ 3 บวก 2 เท่ากับ 5 ดังนั้นเราจะเติมเลข 5 ลงไปในวงกลมสีเขียวค่ะ ข้อที่ 8 3 บวก 3 เท่ากับ 6 เราจึงเติมเลข 6 ลงไปในวงกลมสีเขียวค่ะ ข้อที่ 9 กำหนดส่วนย่อยมาให้นั่นก็คือเลข 7 เลข 7 ต้องรวมกับเลขใด จึงจะมีค่าเท่ากับ 9 คะ 7 บวก 2 เท่ากับ 9 ดังนั้นจึงต้องเติมเลข 2 ถูกต้องค่ะ และข้อที่ 10 ค่ะ กำหนดส่วนย่อยมาให้คือเลข 1 และเลข 6 1 บวก 6 เท่ากับ 7 จากนั้นเรามาโยงเส้นจับคู่ระหว่างจำนวนในฝั่งซ้ายและฝั่งขวา จะได้ว่าข้อ 1 มีค่าเท่ากับข้อ 9 ข้อ 2 มีค่าเท่ากับข้อ 8 ข้อ 3 มีค่าเท่ากับข้อ 6 ข้อ 5 มีค่าเท่ากับข้อ 7 ข้อ 10 เป็นข้อที่ยังไม่มีคู่ เหมือนกับข้อ 4 เลยใช่ไหมคะ ดังนั้นการจะทำให้ข้อ 4 มีจำนวนเท่ากับข้อ 10 นักเรียนก็จะต้องกำหนดว่าในวงกลมสีเขียวมีค่าเท่ากับ 7 แล้ว 3 บวกจำนวนใดมีค่าเท่ากับ 7 คะ 3 บวก 4 เท่ากับ 7 ดังนั้นวงกลมสีเหลืองในข้อ 4 จึงต้องเติมเลข 4 ค่ะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนและทำการบ้านที่คุณครูบอกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ